อ่าสวัสดีครับวันนี้ก็จะมา สาธิตนะครับการสร้าง รหัสลำลอง pseudocode นะครับแล้วก็ ผังงานนะครับ อ่ะขั้นแรกนะครับเดี๋ยวครูจะใช้ แอป Diagram นะครับในการที่จะ ให้พวกเรามองเห็นภาพนะครับ การสร้างผังงานในวันนี้นะครับจะสร้างในเรื่องของการ ทอดไข่ก็แล้วกันนะครับ จะสร้างในเรื่องของการทอดไข่ โดยจะใช้เงื่อนไข นะครับโดยจะใช้เงื่อนไขด้วยนะครับ โดยจะใช้เงื่อนไขในการที่จะสร้าง ผังงานชิ้นนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขอ เซฟ ไฟล์งานก่อนก็แล้วกันนะครับ ขั้นแรกนะครับขั้นแรกนะ เดี๋ยวพวกเรานะครับ ต้องไปดูในตาราง flowchart ที่พวกเราจดไว้ใน สมุดนะครับ ในตาราง flowchart นะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์ของ flowchart หรือผังงานเนี่ยมากมาย นะครับ ฉะนั้นแล้วในการเลือกใช้เนี่ยต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราจำเป็นต้องมีก็คือ รหัสลำลองก่อนนะครับเราต้องสร้างรหัสลำลองขึ้นมาก่อน นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูม ลงไปให้ดูนะครับ ในรหัสลำลองนะครับในรหัสลำลอง เราจะใช้ การสร้างรหัสลำลองขึ้นมานะครับ ก็คือ รหัสลำลองนะครับ ใน อย่างแรกนะครับที่รหัสลำลองต้องมีก็คือ คำว่าเริ่มนะครับ อ่าที่สองนะครับก็คือขั้นตอน ที่เราจะทำนะครับ ก็คือการ ทอดไข่ใช่ไหมที่เราพูดเมื่อกี้ นะครับขั้นแรกนะครับอ่า เตรียมไข่นะครับ ขั้นที่สอง ตั้งกระทะ นะครับ เปิด เตา แก๊สนะครับ ขั้นที่สามนะครับ อาอาจจะเป็นการ ตอกไข่ ใส่ ถ้วยนะครับ ปรุงรส แล้วก็ตีไข่นะครับ เท น้ำมันร้อนนะครับ ตรงนี้ต้องมีเงื่อนไขด้วยนะครับ น้ำมันร้อน น้ำมันร้อนนะครับ ต้องมีเงื่อนไขด้วยนะ น้ำมัน <coughs> แล้วก็เทไข่นะครับ ใส่กระทะ สิ่งต่อไปนะครับก็คือ อ พริกไข่นะครับ เอาไข่สุกก่อนก็แล้วกัน ไข่สุก พริก ต้องไข่สุกนะครับ ตักใส่จาน นะครับ แล้วก็จบนะครับ อันนี้คือรหัสลำลองของ การทอดไข่เจียวนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ เราจะสร้าง เราจะสร้างผังงานขึ้นมายังไงนะครับ มาดูนะครับ ขั้นตอนแรกที่เราจะสร้างนะครับ ก็คือต้องมีตัว Terminator นะครับ หรือคำว่าเริ่มของเรานั่นเองนะครับ เอาขึ้นมาวางไว้นะครับ สร้างขึ้นมานะครับ เริ่มนะครับ อันต่อไปนะครับ บอกว่าเตรียมไข่ครับ ก็พิมพ์ไปเลยครับ เตรียมไข่ นะครับ อย่างต่อไปนะครับที่เราจะทำนะครับก็คือ ตั้งกระทะเปิดเตาแก๊สนะครับ ตั้งกระทะ เปิดเตา แก๊สนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไป ก็คือตอกไข่ใส่ถ้วยนะครับ ตอกไข่ใส่ถ้วย ขั้นตอนถัดไปนะครับ ปรุงรสแล้วก็ตีไข่ ปรุงรสนะครับ ตีไข่ เสร็จแล้วนะครับ นี้มาดูน้ำมันร้อนนะครับ น้ำมันร้อน ใช้สัญลักษณ์ที่เป็นการตัดสินใจนะครับ เข้ามาช่วย นะครับ น้ำมันร้อน ใช่หรือไม่นะครับ <coughs> ถ้าใช่นะครับ ถ้าใช่ก็คือ ก็เทไข่ลงไปนะครับ อ่า เดี๋ยวครูจะ ก่อนที่จะบอกว่าใช่นะครับ เราจะมาสร้างสถานการณ์ไว้รอนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นการ เป็นการ รอ น้ำมันให้ร้อนนะครับ นี่จะบอกว่าไม่ใช่ก็แล้วกันนะ แต่ถ้าใช่นะครับ ใช่บอกว่า เท ไข่ ใส่กระทะนะครับ ก็คือขั้นตอนนี้นั่นเองนะครับ อ่าคือขั้นตอนนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสถานการณ์ นะครับ เมื่อบอกว่า เตรียมน้ำมันให้ร้อนนะครับ น้ำมันร้อนใช่หรือไม่นะครับ อันนี้ ครูจะบอกว่าไม่ใช่นะครับ ตรงนี้จะบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าใช่นะครับ เราจะเทไข่ใส่กระทะเลย ครับ นี่ครับ ตรงนี้ ใช่ นะครับ น้ำมันร้อนใช่หรือไม่นะครับ ถ้าใช่แปลว่าน้ำมันร้อน นะครับ เราก็สามารถที่จะเทไข่ใส่กระทะได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่แปลว่าน้ำมันไม่ร้อนนะครับ เราก็ต้องรอน้ำมันให้ร้อนก่อน แล้วค่อยเทไข่ใส่กระทะนะครับ อ่า ทีนี้สังเกตดูดีๆนะครับว่ามันจะเรียงจากบนลงล่างนะครับ มันจะเรียงจากบนลงล่าง ซึ่ง ขั้นตอนในการทำงานก็คือมันจะเริ่มนะครับ อ่า มันจะเริ่มจาก สัญลักษณ์เริ่มเนี่ยลงมาเรื่อยๆนะครับ ลงมา ลงมา ลงมานะครับ จนมาถึง สัญลักษณ์ที่เป็นในรูปแบบของการตัดสินใจนะครับ อ่า เมื่อมีในรูปแบบของการตัดสินใจแล้วนะครับ เราถึงจะ ไปสร้างเงื่อนไขให้มันนะครับ ก็คือเงื่อนไขของมันก็คือใช่กับไม่ใช่นะครับ อ่า เมื่อไป ตามทิศทางที่เราต้องการแล้วนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า เทไข่ใส่กระทะ ไข่สุกนะครับ ไข่สุก อาจจะตรงนี้อาจจะใส่ อ่า เราอาจจะใส่ การตัดสินใจเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ อ่า ไข่สุกใช่หรือไม่นะครับ ไข่สุกใช่หรือไม่ ถ้าไม่สุกนะครับ ถ้าไม่สุก ไม่สุกต้องทำไงครับ มันมีคำว่าพลิกใช่ไหมครับอ่า ถ้าไม่สุกให้พลิกนะครับ นะครับ ถ้าใช่นะครับ ถ้าใช่ คือเราสามารถทอดไข่เจียวในครั้งเดียวนะ โดยการ ใช้คำว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ ใช่ก็คือ อันนี้ โอ้ ขออภัยครับ ขออภัย ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราพลิกไข่นะครับ ก็แปลว่ามันยังไม่สุกนะครับ แต่ถ้ามันสุกแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ ตักใส่จานนะครับ ตักใส่จาน แต่ในความแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับมันการทอดไข่มันก็ต้องพลิกเนาะเออ นะครับ การทอดไข่มันก็ต้องพลิกก่อนแล้วค่อยตักใส่จานนะครับ อ่า ทีนี้เมื่อตักใส่จานเสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็ใช้สัญลักษณ์เดิมนะครับ ก็คือ terminal เอ่อ terminator นะครับ อ่า terminator ในการที่จะใช้สัญลักษณ์ในการจบการทำงานนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับอ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ มันจะเริ่มจากสัญลักษณ์ เริ่มนะครับ ลงลงมาที่เตรียมไข่นะครับ ลงมาที่ตั้งกระทะ เปิดเตาแก๊สนะครับ ตอกไข่ใส่ถ้วย ปรุงรส แล้วก็ตีไข่นะครับ ทีนี้มาดูที่เงื่อนไขตรงนี้นะครับ น้ำมันร้อนใช่หรือไม่นะครับ น้ำมันร้อนใช่หรือไม่ ถ้าใช่นะครับ เราก็เทไข่ใส่กระทะ นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ เราก็ต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อน แล้วค่อยเทไข่ใส่กระทะเห็นไหมครับ มันจะเป็นขั้นตอนลงมาเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาถึงขั้นตอนตรงนี้อีกนะครับ เป็นการตัดสินใจเหมือนกัน หรือการสร้างเงื่อนไขเหมือนกัน ไข่สุกใช่หรือไม่ แต่เทใส่กระทะแล้วปุ๊บ ไข่สุกใช่หรือไม่ นะครับ ถ้าใช่เราก็ตักใส่จานเลย แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ เราต้องทำการพลิกไข่ก่อน นะครับ แล้วค่อยตักใส่จานนะครับ เป็นอันจบเสร็จพิธีนะครับ ทีนี้นะครับก็ให้พวกเรานะครับ ศึกษาให้ดีๆนะครับ ในคลิปนี้อาจจะมีพูดติดขัดบ้างนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพวกเรา รีดูกลับไปกลับมาหลายๆรอบนะครับ จนกว่าจะเข้าใจนะครับ โอเค Good night ครับ